โอ้โหนี่มาแล้ว ท่านผู้ชมเห็นเลย สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งครับสำหรับการ ละนิ้วมึงบังอ่ะนิ้วมึงบังอ่ะ บังเสียงเปล่า เสียงกล้องป่ะ ก็ที่เราไปเร็วยันเงากันมาหลายรอบนะครับก็ เคลียร์เขาเรียกว่าอะไรเคลียร์ปัญหาคาใจใช่ไหมพี่ชาติ มันจะมีปัญหาที่หลายๆท่านยังไม่ทราบนะแฟนคลับตัวจริงเนี่ยอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ แต่ก่อนจะมาเคลียร์ใจเนี่ยรอคนมาเยอะๆหน่อย มีเรื่องจะแบบจะอภิปรายอ่ะ ให้มันชัดเจนนะเรื่องจอดรถขวางหน้าตลาดอะไรเงี้ย
เดี๋ยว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 
ไม่ได้เหรอ ขวางคันเดียวตลาดปิดเลยชิบหายรู้ป่ะเนี่ยเราอะไปเที่ยวมา ขวานจามรถขวานกู้ละเขาเรียกว่าขวานกู้โลก ขวานด้ามเดียวเปลี่ยนชีวิตคนตลาดท่านได้อะ ชิบหายกันทั้งตลาดเลย นะ
อะไรวะ
อะไร
หอนที่อะไรมึงวะ
มึงกิน มึงกินไปก่อน XO เล่มหมายเลขที่อะไรพี่ชาติ
256ครับ
256นะท่านผู้ชมครับหน้าปกเป็นมิอุระกับคาโตะสองคนเรียกว่าสองผู้
เอาเหรอ
สองแบรนด์ดังอ่ะ
ยิ่งใหญ่ Liberty Walk กับแพนแดม256วันนี้ทุกแผงสือ
ขอสะกดอีกทีนี่แค่หลังเมื่อกี้
Liberty Walk
กับ
กับแพนแดม
กระดกนิดนึง
วันนี้ทุกแผงหนังสือ อาจจะหายากนิดนึง
ทำไมอ่ะ
เพราะหนังสือก็ร้านหนังสือปิดไปเยอะ
ช่วงนี้กระท้อนออก
ฮะ
<laughs> กระท้อนออก
อะไรนะ
ช่วงนี้กระท้อนออก
กระท้อนออก
อืม
แล้วไง
เขาไปห่อกระท้อนกันไง
เหี้ยทำไม หาได้แผงหนังสือเล่มนี้น่าดูดีมากนะเพราะว่าเราไปออโต้ซาลอนเนี่ย
อืม
แล้วเราเจอสองผู้ยิ่งใหญ่
อ่าฮะ
ที่ผู้ที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงโลกนี้ นะครับก็ไปหาซื้อเอาในคอนเทนต์มีอะไรอีกฮะคุณอภิชาติ
มี Street Style ที่เราไปนี่ไง
สตรีทไปไหน
ที่เราไป จากทางทีม K45 แรลลี่คาร์
อ๋อ K45 เป็นรถแรลลี่วินเทจเรโทร
ใช่ อืม
ก็จะมีภาพสวยๆท่านได้ทำชมด้วยใครเคย ต้องอายุเยอะหน่อยแบบอายุคนที่ต้องเป็นแฟนคลับ นิตยสารกลางปี สมัยโบราณฟอนต์หนังสือนะบรรณาธิการโปรดิวเซอร์ผมไม่เป็นคนทำก็จะเป็น ย้อนอดีตกลับไป
อัน XO
อารมณ์เหมือนท่านอ่านหนังสือกลางปีสมัยก่อน
XO เริ่มแรก
XO เล่มฉบับแถมกับกลางปีอ่ะ
อ่า
ฟอนต์แบบโบราณโบราณอ่านแล้วนึกถึงวันเก่าๆ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับที่ แผงหนังสือทั่วไปเล่มที่256หรือท่านไม่มีแผงหนังสือใกล้บ้านท่านแล้วนะครับอาจจะหายากต้องเข้าใจหนังสือสิ่งพิมพ์วันนี้ก็อยู่กันลำบากหาหนังสือไม่ได้ท่านสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายของบริษัทเราที่รับประเขา66
02 522
02 522
1731 ถึง 8
1731 ถึง 8เอาใหม่ที
522
522
1731
1731
ถึง 8
ถึง 8 ใส่ 02 ข้างหน้าด้วยก็เป็นฝ่ายจัดซื้อของพวกเรานะครับ
ต่อไปจะซื้อ
ท่านก็สามารถบอกเลยโอนตังปั๊บเขาก็จะแพ็คหนังสือส่งให้ท่านหรือจะย้อนหลังก็ได้
ได้
หรือจะเป็นเล่มเก่าๆอย่างบางคนถามโก้ประจำว่าให้หนังสือในเลโทคา
อือฮึ
ยังมีอยู่ไหม
ไม่มี
เท่าที่ไปค้นมี
เล่มหนึ่งไม่มี
ไม่มีแล้ว
เล่มหนึ่งไม่มีเล่มสองอะมีแต่เล่มหนึ่งอะไม่มีละเล่มสองยังมีอยู่ใครที่ยังขาดเล่มสองนะครับส่วน
หมด
XO เล่มเก่าๆที่ย้อนหลังไปสักเดือน3เดือนมันมีอยู่ในโกดังหรือลองเช็คเก่าๆเดี๋ยวผมก็ยังเห็นอยู่นะผมเข้ามาในโกดังแล้วเข้าไปสูบบุหรี่อยู่
ไม่ <laughs> สูตรอะไรที่ไหนนะ
ในโกดังหนังสือ
พึบนะ
เหรอนี่ก็พูดไปเล่นปัจจุบันนี้คนที่บริษัทเข้าไปดูใหญ่เลยมีก้นบุหรี่วะก็สั่งซื้อกันได้นะครับ
เป็นไรครับน้ำ
สเลดติดคอ เอ้ยฟังหน่อยดราม่านิดหนึ่งครับวันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ดราม่าดีกว่าเขาเรียกว่าชี้แจง เวลาเราไปถ่ายเรียวยันเงาพี่ชาติ จะมีคนมาคอมเมนต์นะเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าทำไมไอ้โปรดิวเซอร์ไอ้ที่ถือกล้องเนี่ยน้องตูนเนี่ย นะครับทำไมไม่ถ่าย ข้างหน้า เรา พูดกันตามตรงลูกผู้ชายนะครับเราเกรงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ ในการจราจรถูกไหมผมใช้คำถูกไหมครับคุณวิทวิน
ได้
เราขับรถซิ่งอ่ะแล้วเราขับความเร็วก็ไม่คือทุกเทปความเร็วไม่เกินผมกล้าพูดเลยนะความเร็วไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ acting ผมเนี่ยมันเยอะท่านผู้ชมก็อาจจะดูว่ามันเร็วแต่จริงๆมันไม่เร็วนะครับถึงเร็วก็ไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยใช่ไหมเพื่อความสะใจท่านผู้ชมอย่างเช่น burn ยางอย่างเงี้ยขับความเร็ว120ถามว่าถูกไหมมันก็ไม่ถูกนะครับบางพื้นที่ที่เราไปความเร็ว speed limit เนี่ยของกฎหมายก็ไม่น่าเกิน100เพราะฉะนั้นเราถ่ายข้างหน้าเนี่ยมันก็จะดูโจ่งแจ้งกันไปหน่อยมันจะดูน่าเกลียดมันจะเป็นบรรทัดฐานให้กับ น้องๆเพื่อนๆหรือเยาวชนที่ดูอยู่เฮ้ยพี่โก้เท่ทำแล้วสนุกทำแล้วคนดูชอบอันนี้มันก็ไม่ดีเอาว่าเอา
ปี
มาดูผมดีกว่ามาดูที่ผมดีกว่านะครับว่าผม ยังไงแบบไหนก็อย่าไปดูถนนมันเลยมันไม่ดีหรอกนะครับแล้วส่วนไอ้ burn ยางเนี่ยก็ อย่ามาเป็นเยี่ยงอย่างมันเป็นการแสดงนะครับมันเป็นการแสดงแล้วก็ burn ยางเนี่ยเราไม่ได้ขออนุญาตใครหรอกเราบอกตรงแต่เราอยู่ burn ยางอยู่ใน บริเวณของอู่เขา
อืม
พื้นที่ของอู่เขาไม่ได้เพิ่มเติมฮะใครถามมา เมื่อกี้เห็นเอิบอยู่ฮะ อะไรฮะ
กำลังเรื่องหนังสือเล่มใหม่เขากำลังคอนเทนต์มันกำลังมันไง
อ๋อ ก็ดูเพื่อความบันเทิงเพราะว่าไม่ใช่หรอกผมว่าวันหนึ่งเดี๋ยว คือต้องให้ฝ่ายเข้าใจนะครับคือวันหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีโลกสวยเข้ามาก็ต้องกราบ ขอโทษท่านผู้ที่โลกสวยคือผมกลัวนะ จะบอกว่าไม่กลัวก็ไม่ใช่ก็คือผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเข้ามาแล้วมันก็จะเป็น บรรทัดฐานนะครับกันเยอะอะไรอย่างนี้นะครับก็เอาไว้ว่าในเรื่องนี้ มันก็จะเป็นในส่วนของความบันเทิงดูให้เป็นความบันเทิงถูกต้อง ดูว่าเป็นความบันเทิงแล้วกันส่วนบางคนที่ชอบมาแซวว่าทำไมผมชอบว่าวเกียร์ ทำไมผมชอบเอ้ยทำไม ไอ้โก้ขับแล้วว่าวทำไมโปรดิวเซอร์ไอ้ตูนเนี่ยมันชอบพูดว่าดูที่จะว่าวอีกไหมดูซิจะอะไรอีกไหม ก็ต้องบอกอย่างนี้ ไอ้ว่าวเนี่ยมันเรื่องปกติ คือรถเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมนะครับย้อนไปนิดนึงรถแต่ละคันที่เราขับเนี่ย ไอ้ที่โปรดิวเซอร์บอกว่าพังพังพังเนี่ยมันไม่เคยมีคันไหนพังเลยนะ มันไม่เคยมีคันไหนพัง มันก็จะ
ฟ้าผ่าไฟผ่า
แค่สาหัสแต่ไม่มีกันฝาแต่หลุดบ้างอะไรหลุดบ้างถูกไหมแล้วรถที่เราไปเนี่ยเราจะไม่รู้มาก่อนนะครับว่า
คันไหน
เพื่อนๆเขาจะเตรียมคันไหนให้เราขับเพื่อนๆเขาจะเตรียมคันไหนให้เราใช้นะครับเราไม่เคยรู้มาก่อนเราจะไปรู้หน้างานเสมอและการถ่ายทำของพวกเราเนี่ยใครที่เคยเห็นพวกเราเป็นแฟนคลับแล้วขับผ่านหน้าอู่นะเราไม่เคยมีสคริปต์เราไม่เคยมีอะไรเลยทุกอย่างมันคือสด 100% นะครับไม่มีการแบบเอารถของเขาไปลองขับก่อนสวิตช์อยู่นะผมถึงถามทุกเทปไงไม่บางทีถ้าผมไม่ได้ถามพี่ชาติก็จะเป็นคนไหนก็แกมาพี่ชาติหน่อยเป็นบก
ครับ
พี่ชาติก็จะเป็นผู้ดูแลพวกเราพี่ชาติก็จะเป็นคนถามว่าสวิตช์อยู่ตรงไหนรอบเท่าไหร่มันก็จะสดตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้ซ้อมเพราะไม่มีโอกาสได้ซ้อมขึ้นไปขับมันก็จะมีอาการว่าวเกียร์บ้างอะไรบ้างท่านผู้ชมได้ดูเป็นความสนุกมันก็สนุกอะแต่แบบจริงๆก็ไม่ได้อยากว่าวนะก็อยากจะทดสอบสมรรถนะมันจริงๆแต่มันก็ ว่าวเกียร์เนี่ยมันทำให้รถพังได้เลยนะ
ใช่
ถ้าว่าไม่รู้จังหวะนะบางทีเราจุ่มคันเร่งอยู่แล้วไม่ได้แล้วก็จุ่มมันพังนะรอบมันกว่าแต่เราโอเคเราก็พอมีประสบการณ์บ้าง
รอบดังแปะ
ผมพูดจริงๆไม่ต้องถึงผมหรอกต่อให้เป็น นักขับระดับประเทศอะ แบบหัวแถวเลย ไอเบสเนี่ยไอเบสเทอร์โบเย็นเนี่ย ไอเบสเทอร์โบยามเบิร์ดหลักห้าเนี่ย ให้มาทำอย่างกูกูว่ามันก็ว่าวเอาปะเพราะรถมันไม่ใช่รถที่เราเคยขับไม่ใช่ม้าเคยขี่ไงมันก็ว่าว ถูกปะต่อให้แม่งเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศมันก็ว่าวถูกปะผมมองอย่างนี้ไงไม่ต้องอะไรมากเพื่อนรักผมเลยคน ไอตีอะไอตีที่ผมจะมีผมอยู่เคียงข้างเสมออะไอหัวล้านอะ ไอทวยเนี่ยก็ว่าว ทั้งคือสนิททั้งสองคนนะคือกล้าพูด คือมันสดอ่ะหนึ่งท่านผู้ชมต้องคิดนะว่า ผมต้องคิดคำพูดเพราะรายการไม่เคยมีสคริปต์ ไอ้เหี้ยอะไรระแวงกันหมดเลยสับเป็นผู้ตำรวจไงไม่รู้ว่า <laughs>
คนโลกอ่ะ
คือมันไม่เคยมีสคริปต์เพราะมันไม่มีสคริปต์ทุกอย่างสมองก็ต้องคิดเครื่องคำพูด
อ่า
มือก็ต้องขับตีนก็ต้องเหยียบมันก็ต้องมีว่าวกันบ้างถูกป่ะใช่ไหมก็มาแซวกันแซวเข้าใจสนุกแต่จะให้ท่านผู้ชมเข้าใจในเหตุผลในเรื่องของการวันนี้ก็ไม่ได้ว่าวนะ
ใคร
วันนี้
ก็เกือบนะ
ไม่เกือบเกียร์มันแคบ
พี่เบสเข้ามาดูด้วย
ใคร
พี่เบสพี่เบส
ไหนเบสไอเบสมาเหรอ
พี่เบสมา
ไหน ไหนดูดิไหนดูดิ
พี่เบสเทอร์โบยาม
ไหนอะไหนอะไม่เห็นเลยในเครื่องกูไม่เห็นเบสเทอร์โบเย็นเลย
มีก็ขึ้นมาเนี่ย
ไหนวะ
ขึ้นไปที่เลื่อนไปดิพี่พูดอย่างเดียวเลย
ก็เลื่อนอยู่เนี่ยไหนอะ
ใจเย็นๆสิ
ล่าสุดเลยเหรออันไหนอันไหนอันไหน
ทักให้เขาทักมาหน่อย
ไหนอะ
พี่เบสบอกว่านักแข่งคนอื่นก็มีครับ
ก็สนิทกับมึงไงก็ทำไมอ้างชื่อไม่ได้หรือไง ไอชิบหายเจอกันซุปอัพพี่ดีครับเอ้ยทำไมอ้างชื่อไม่ได้เลยไงหรือมึงไม่ว้าว มึงทำอย่างกูมึงก็ว้าว
ใครหมายถึงใครเนี่ย
ไอเบสไง
พี่เบสเราเนี่ยนะ
อ้าว
ว้าวเหรอ
มันไม่เคยคือคนเรา มัน มึงไม่มี 100% หรอก
นี่ไงเบสพิมพ์มา
ไหนอะไม่กูยังไม่เห็นไอ้เบสพิมพ์เลย
ยังไงครับพี่
ไหนวะ
อันที่สี่นับจากล่าสุดครับ ให้จนล่าสุด
หนึ่งสองยังไงอ๋อนี่ไงนี่ไงยังไงครับพี่ ก็ยังก็ไม่มียังไงก็อ้างไงว่า ก็พูดความจริงไงเบสคือยังไงเนี่ย กูมั่นใจในตรรกะความคิดกูความคิดผมนะ คือทุกอย่างมันสดยังไงเนี่ยมันก็ต่อให้เบสไปขับไม่ได้บอกว่าว่าวทุกคันแต่มันก็ต้องมีคันที่ว่าวบ้างเว้ย ต่อ
หมายถึงถ้าพี่เบสขับในรถที่ step ที่พี่ขับอะนะ
ใช่ ถูกต้องเพราะว่ารถมันไม่เคยขับอ่ะแล้วบางคันมันก็ไม่พร้อมอย่างวันนี้วีโก้ของเสนา
เสนาออโต้สวิตครับ
ออโต้เซอร์วิส ขับเนี่ยคลัตช์ก็แข็ง
อืม
เกียร์หนึ่งยังคลักเลย ใช่ป่ะ มันก็ต้องมีรถมันไม่ได้พร้อมทุกคันเข้าใจป่ะ ผมว่าผมมั่นใจไม่หัวแถวระดับประเทศอย่างเบสอย่างปะทวยสองตัวเนี้ย เชื่อผมจะเป็นอย่างผมเนี่ย
เดี๋ยว
ว้าวชัวร์
นี่เพิ่งให้เกียรตินักแข่งผมด้วยเลยเรียกสองตัวเลยนะ
สนิทไงสนิท
อ๋อ
นี่เห็นป่ะท่านผู้ชมยังพูดเลยป่ะมือหนึ่งของประเทศก็ว่าวได้ เห็นป่ะ มันไม่มีทางหรอกเชื่อกูเถอะแล้วยิ่งถ้ามึงพูดเก่งอย่างกูเงี้ยปากหมาเงี้ยยิ่งขับด้วยพูดด้วยตายเลย มึงเชื่อไปเบสขับไม่ได้สักเกียร์เอาป่ะ แล้วยิ่งพูดไม่เป็นด้วย
คือไงพูดไปด้วยขับไปด้วย
ใช่แล้วเบสเป็นคนไม่พูดพอเป็นคนไม่พูดมันก็ยังขับรถได้ถูกป่ะแต่ถ้ามันพูดอ่ะแล้วมันขับด้วยเละเชื่อกูเละ
อ่า อือฮึ
เละเทะ เขาเป็นนักแข่งไอ้ทวยมาว่ะเขาเป็นนักแข่งมึงแค่โฆษกมึงจะไปอะไรกับเขา
ไหนวะ
ก็ไม่ได้อะไรก็เปรียบเทียบเฉยๆก็เปรียบเทียบเฉยๆก็กูเป็นพิธีกรทำไมอ่ะแล้วพิธีกรมันขับรถไม่ได้หรือไง ใช่ปะมันก็ขับได้มันก็เหยียบคันใส่เกียร์เบนใหม่เหรอ ไม่จบไม่จบพี่พูดเจาะจงผมยังไงครับเริ่มเลอะเลอะ อ้าวละไอ้เหี้ย เบสนี่โก้เอง พูดไม่ได้เลย แต่ไม่ได้ ยังไงบ้าบอ แซวไม่ได้พอพูดถึงไม่ได้ รู้จักกันมาเป็น กี่ปีกี่ปีมันไม่ได้ยังไง เอางี้ดีกว่าผมมั่นใจนะ ผมยังยืนยันตรรกะเดิม ว่ายังไงก็แล้วแต่ต่อให้เป็นเนี่ยไอ้เบสมาอ้างเบสเลยดีกว่าเบสมาพิมพ์ ไอ้เบสมาขับแบบผมก็ว่าว ไม่ใช่ 100% แต่ต้องมี
คือหมายถึงอย่างเงี้ยแบบสมมติเรา
10 คันต้องมีสัก3คันอ่ะ
สมมติพี่โก้เนี่ยว่าประมาณ
5คัน
5 คัน พี่เบสเนี่ยไอ้จากเขาก็ขับรถฟงรถเฟรมมาพี่
มันก็ต้องมีอ่ะถูกปะล่ะมันก็ต้องมีมันสดไอ้ถ้วยก็ต้องมีพอๆกันเปอร์เซ็นต์ไอ้สองตัวนี้มันแข่งระดับประเทศพอๆกัน
หมายถึงในตัวระบบเกียร์ที่เราใช้ปกตินะ
ใช่
แต่ก็ไม่แน่นะเว้ยพี่เขานักแข่งนะเว้ย
แล้วยังไงนักแข่งไงเทวดาไง กูพิธีกรตอนสมัยกูขับรถเนี่ยไอ้เบสปีนรถติมอยู่เลยมั้ง ชัวร์รับประกันก็เรื่องนี้แหละไม่มีอะไรมากหรอกเอ้ย คอมเมนต์อื่นต่อดีกว่านี่ไม่มีท่านผู้ชมบางท่านเข้าใจไว้ บอกว่าไม่เห็นไหมบางคนก็เข้าใจเหมือนผมบางคนก็ต้องมีกันบ้างนะครับเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ดราม่าไม่ได้ว่าท่านผู้ชมอธิบายท่านผู้ชมเข้าใจเพราะว่า ผมกลัวแฟนคลับใหม่ๆที่มาดูในเลวยันเงาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะไม่เข้าใจมีอะไรครับอยากให้สักครั้งไหมครับพี่จะได้หยุดพูด สักครั้งนี้ยังไงวะ
ไม่รู้ผมจะรู้ไหมล่ะพี่ผมเห็น
เบสพิมพ์เข้ามาให้เบส
ให้ผมนิดนึงครับ
ให้เกียรติผมนิดนึง สรุปยังไงเนี่ย กูไม่ต้องไลฟ์แล้วมั้งโทรศัพท์หายเบสเลยเหรอมั้ง โก้เองเบสพูดนิดพูดหน่อยไม่ได้
ว่าวคนเดียวทำไมไปโชว์คนอื่นว่าวอีกครับ
บ้าบอวันนั้นไปกับหยองหยองเบ้าเลย ว่าวอีสาน พูดไม่รู้เรื่องเลยพี่หยอง เบสเอาแล้วแต่มึงอะถ้าพูดไม่ได้ก็จะไม่พูด ใช่ปะล่ะถ้าพูดไม่ได้ก็จะไม่พูดถึงน้อง ยังไงก็แล้วแต่เลยแล้วแต่ว่ามา ได้หมดแหละกูแค่เชื่อตรรกะกูเฉยๆว่ามันสดไงมันสดเข้าใจป่ะมันเรื่องมันเรียลิตี้เรื่องราวมันสดมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
เพราะอย่างถ้าใครที่เราไปอู่อย่างพี่โก้บอกนะครับเราก็คือเราไปถึงหน้างานเนี่ยเราเพิ่งรู้รถตอนนั้นเลยว่ารถ
ใช่
step ไหนอะไรไง
ใช่ไอ้ทวยก็เคลียร์ไม่เลิกเลยมึงไปจ่อจงน้องมันน้องมันก็ต้องขึ้นสิ ก็ขึ้นก็ขึ้นไงขึ้นก็ขึ้น
โอ้โห เก่งอีกแล้ว
มึงหรือเปล่าที่ขึ้น
กูแค่ตะกะกูแค่ตะกะของกู
เก่งอะไร
ขึ้นก็ขึ้น จะหมัดจะมวยจะอะไรว่ามาโอ้มาแมวสู้ไม่ได้ว่ะ
โอ้โห
ลืมไปว่ะ
ตบคอเคล็ดเลยนะ
โอ้มันตบกูทีเดียวคอกูหักแล้วคอก็หันไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็น
จะอะไร
จะขับ จะลุย อะไรก็ว่ามา
ทางเข้าหนัง
ก็แล้วแต่เขา ก็แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาไม่คุยแล้วแล้วเถอะก็อธิบายเข้าใจอธิบายถ้าเบสกับทวนไม่เข้าใจก็ ไม่ได้คุยกับคนดูคนอื่นดีกว่าคนตั้ง 1,900บ้าใส่ใจของสองคนบ้าบอคอยพ่อ
ต่อ
พี่เป็นแบบนี้สนุกดีทำเป็นเมาเอา EK เหลืองไปลงเลยพี่ EK ให้แต่กูไม่มีเคยมี EK กูมี EG
อีจีอีจีอีจี
ขายไปแล้วเขาระดับประเทศพี่อย่าไปแตะเขาทำไมระดับประเทศแตะไม่ได้ไง บ้าบอ ชอบพี่โก้ครับขอบพระคุณมากครับพี่หยองกลับเป็นไงโหเฮี้ยมาก
เหวอเนี่ย
ต้องใช้คำว่าเฮี้ยมากแม่งไม่เตรียมด้วยนะอันนี้เรื่องจริงนะผู้ชมอันนี้พูดกันตรงๆคือเรื่องจริงเลยนะคือด้วยความสดของพวกเราเนี่ย เราก็จะขึ้นไปกระโดดหลังคือ ถามว่ารู้ไหมว่ามันจะเล่นอะไรก็คิดบ้างนะว่าไปเก็บของข้างหลัง มันต้องทำอะไรสักอย่างแต่ใจคิดว่ามันคงแค่แบบ เบิ้ลเครื่อง
จริงๆ
ให้เรากลัว
ก็ไม่ได้อะไรก็แค่เหวอเออ
ในใจผมไง คิดว่าเบิ้ลเครื่องให้กลัวแล้วเราก็จะแบบกระโดดลงมาเฮ้ยหยองอะไรเข้าใจป่ะคือผมกับพี่หยองสนิทกันนะครับ
อืม
คือคิดแค่นั้นแต่ไม่คิดว่า ไอ้โปรดิวเซอร์กูจะปิดฝาท้าย
ผมก็ไม่รู้
แล้วพี่หยองอ่ะมันก็ไปเลย
เออ
มันก็สดจริงๆนะแต่ว่าจากน้องๆอย่าไปทำที่บ้านนะครับคือผมไม่ได้บอกว่าอะไรนะผมเชื่อมือพี่หยอง ผมเชื่อมือพี่หยองเขารู้ว่าอะไรไปได้แค่ไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ใน acting นั้นมันก็ไม่ได้เร็วมากนะครับมันก็แค่เกียร์2ขึ้นเกียร์3แล้วก็ยกแล้วนะครับ
แต่เหวอจริงนะแต่ตอนนั้นแบบเหวอแบบเหวอจริงอ่ะก็ที่ปกติผมก็ต้องนั่งไปหาพี่โก้ด้วยใช่ป่ะไปกับพี่โก้ด้วย
อะไรครับ
อืม
สักพักเว้ยพี่โก้มาหัวตั้งแล้วผ่านหน้าผมไปฟู่แบบผมก็แบบทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ใช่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  ก็ไปสดนะครับอธิบายให้น้องๆและผู้ชมเข้าใจกันนิดนึงนะครับในเรื่องของการถ่ายทำ
อืม
ดูเพื่อความบันเทิงอย่าคิดมากไม่คือไม่ได้บอกว่าเรื่องมันเกิดขึ้นเราคิดมากคืออธิบายให้แฟนคลับเข้าใจแค่นั้นแหละครับเราจะได้เข้าใจตรงกันการรับชมมันจะได้สนุกไปพร้อมกันว่าบางทีเรื่องเสียงอย่างเงี้ยอธิบายเรื่องเสียงหน่อย
เออ
บางทีเรื่องเสียงไม่ใช่ว่า เน็ตหมดไม่ได้อะไรนะครับผมเข้าใจท่านผู้ชมคือท่านผู้ชมมาด้วยความอยากจะดูความที่ให้เกียรติพวกเรารักพวกเราแล้วก็ติดตามพวกเราตลอดแต่ว่าพอมันเกิดปัญหาอย่างเรื่อง อะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะบอกว่าเน็ตหมดอะไรหมดจริงๆจริงๆท่านผู้ชมต้องเข้าใจระบบของโทรศัพท์ด้วยนะครับบางทีในพื้นที่บางพื้นที่การใช้สัญญาณมันเยอะแล้วตัวส่งตัวกระจายสัญญาณมันมีแค่ตัวเดียวมันก็จะถูกการดึงสัญญาณกันเยอะพอดึงสัญญาณเยอะเนี่ยไอตัวการอัปโหลดภาพของเราเนี่ยเราต้องใช้เมกะไบต์เยอะผมใช้ศัพท์โบราณแล้วกันนะใช้ข้อมูลเยอะมันก็ส่งไม่พอพอส่งไม่พอมันก็จะเกิดการกระตุก
อ่า อืม
ถูกต้อง
พอเกิดการกระตุกเนี่ยสิ่งที่เราแก้ไขได้ก็คือการ reset เครื่องแล้วก็ไลฟ์ใหม่นะครับไลฟ์ใหม่ของพวกเราคือเราเปลี่ยนซิมด้วยนะเราก็จะเอาซิมยี่ห้อนี้ออกแล้วเอาซิมอีกเครือข่ายหนึ่งใส่หรือถ้าไม่ได้เราก็จะเปลี่ยนโทรศัพท์
อย่างคนเนี้ย
อย่างวันนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนโทรศัพท์เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยอย่างโทรศัพท์อย่าง wireless ของเราที่เป็นไมโครโฟนรับเสียงมันเป็น wireless jack 3.5 ป่ะวะ
ใช่
ที่เป็นเสียบหูฟังกันนะครับ headset แต่พอเป็น
ใช่ครับ
iPhone 8เนี่ยมันไม่มี headset แล้วมันเป็น headset ของที่มันเป็นบลูทูธถูกไหม
อืม
AirPods
มันก็จะใช้ตัวเสียบแบบที่ชาร์จเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว
อืม
wireless มันก็ไม่รองรับเพราะฉะนั้นบางเทปบางช่วงที่มันเกิดปัญหาเราก็ต้องแก้ไขเฉพาะหน้าด้วยเราก็ต้องใช้ เสียงจากมือถือบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะนะครับเพื่อให้การถ่ายทอดสดเนี่ยมันดำเนินการต่อไปได้ก็ฝากน้องๆให้เข้าใจกันนิดนึงแซวได้ครับไม่ได้บอกว่าแซวไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยพี่โก้มีคนมาแซวมีคนอะไรไม่ได้ไม่ใช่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  แซวได้ครับสนุกสนานได้ ระดับประเทศคือต้องเก่งขนาดไหนก็อยากรู้เหมือนกันระดับประเทศคือต้องเก่งขนาดไหนอะ อยากรู้เหมือนกันเลวยันเงา vs Base เทอร์โบยำไปเลยพี่โก้ ก็แล้วแต่ ผมไงก็ได้เพราะผมยังยึดตรรกะผมอยู่ ว่ายังไง มันก็ต้องมีอ่ะ มึงคิดว่ามึงไม่เคยว่าวเลยเหรอเนี่ยฮะมึงคิดว่ามึงไม่เคย
ไม่ใช่ไม่จับอะไรหยิบตังค์ก็ดิอ๋อคันยุงมันกัดอะเด้อ
คัน ขอบเกงในมันรัดขอบเกง แล้วก็บอกท่านผู้ชมเข้าใจเพราะว่าแซวได้นะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยไม่ดูแล้วรายการนี้ทำพูดเล่นอะไรปกตินะครับท่านผู้ชมก็เหมือนปกติยังแซวยังด่าผมได้ปกติแต่อธิบายให้เข้าใจในเรื่องของ
สนุก การถ่ายมุมนอกรถ
การนอกรถนะครับแล้วก็เราไม่อยากให้เห็นพื้นที่อะไรมากนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำมันก็เทาๆอยู่แล้วมันก็ไม่ค่อยมีคนชอบอะพวกเราต้องอย่างบอกตามตรงนะครับวงการรถแต่งรถ custom car รถซิ่งอย่างพวกเราสังคมเขาจะมองพวกเราเป็นนักเลงหัวไม้
อืม
เป็นสร้างความรำคาญนะครับเราก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ เอาตามสมควรเอาตามเหตุและผลที่เข้าใจตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นฝากน้องๆอีกเรื่องด้วยในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะฝากเรื่องเดียวเลย มึงคิดว่าการใส่ไฟไอติมนี่มันเท่ตรงไหนวะ
เออนี่ดี <laughs> จริงเลย
เฮ้ยกูบอกตรง คิดว่ามึงใส่ไฟไอติมมึงเท่นี่ฝากกันนี่ ต่อให้แฟนคลับกูใส่อยู่แล้วกูพูดแล้วมึงจะเกลียดกูก็เกลียดไปเลยนะ มันไม่ได้เท่นะเว้ย เวลากูขับรถตามพวกมึงเนี่ย แม่งแสบตามากเพราะว่าโปรดิวเซอร์กูไปค้นคว้ามาแล้วนะเว้ยมนุษย์เราเนี่ยรับอะไรนะ
รับแสงสีน้ำเงินไม่มันแสบตาที่สุด
รับแสงสีน้ำเงินไม่ได้ สีอื่นอะได้แต่สีน้ำเงินเนี่ยตาเราตามนุษย์มันรับไม่ได้ นะครับแล้วมึงสว่างสว่างมึงจะส่องไปดาวอังคารเหรอ มึงจะติดทำไมอะ ถอดออกเถอะนะขอร้องเลย ถอดออกถอดออกนะไฟอะไฟติมอะนะฝากด้วยนะครับ คือให้มันชัดเจน อะไรอะน้องมันเริ่มขึ้นจริงอะไร อะไร ก็แล้วแต่มันขึ้นอะแล้วแต่มันเลยเอาไงก็ว่ามาเบสอะ
พี่เบสบอกเป็นตัวอย่างที่ดีก่อนครับค่อยสอนคนอื่น
แล้วเถอะกระโหลกกะลาปลากระป๋อง ใช่ปะ แล้วลูกค้ามาไหมเดี๋ยวเปลี่ยนที่ร้านเดินไป แล้วลูกค้าแกมาไว้ไป เราย้ายที่ก่อนไหม ตามมา ลูกค้าครับ
ไอเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวรอไปกินข้าวลองคุยในรถไหม
เดินไปดูกิจการกูด้วยเฮ้ยเดินไปดูกิจการกูด้วย
เฮ้ยพี่
ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเรื่องไฟเรื่องอะไรนะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนไอ อะไรเบสอะไรใจเย็นเลย
พี่โกบอกไอพี่ก๊อฟบอกว่าพี่เบสใจเย็นๆครับ
อะไร เป็นตัวอย่างที่ดีก็ แล้วแต่เหอะแล้วแต่เหอะ แตะไม่ได้ก็ไม่แตะบ้าบอเลอะเทอะหมั่งสีโส เอาไงก็ว่ามาจะลองก็จะลองจะแข่งจะขับจะอะไรว่ามาเลย รถพร้อมอยู่แล้วไปดูกิจการผมดีกว่าเปลี่ยนเรื่องดีกว่าคุยกับเบสปวดหัว เด็กโตเมื่อหน้าฝนเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ตอนหน้าฝนคือตอนไหนวะพี่
นี่ที่ผ่านมานี่ไง
อ่า
ไอ้ฝนเพิ่งหยุดตกเข้าหน้าหนาว
อ่า
นี่ดูกิจการผมไง ท่านผู้ชมครับการทำคาร์แคร์ ประสบความสำเร็จแบบนี้
อ่า
นะครับท่านลองดูครับอยากให้ทุกท่านมาเปิดคาร์แคร์เราจะร่วมเป็นหนี้ไปด้วยกัน
<laughs>
ไอชิบหายเปิดมันยังไม่คืนทุนเลย
เออ
อันนี้รถชาวบ้านครับไม่ใช่รถผม รถเฮียปอ
ไอพี่แป๊บนึง
เฮียปออะไรครับ
พี่เบสพิมพ์มา
โอ้ปล่อยไปเถอะ ถุยเถยแล้วเถอะ แล้วเธอเอาไงก็เอาไงโทรมาดีกว่าอย่าพิมพ์เลย นักเลงโซเชียลบ้าพิมพ์นักเลงคีย์บอร์ดอะ บ้าบอดูกิจการดีกว่าล้อเลยดู นะฮะเนี่ยมาซื้อมาขายไงนี่เดินเข้าไปนี่ได้ยินเสียงเลยนะ
อ่าฮะ
พอเดินเขาพอกูมาถึงร้านกูเปิดร้านกูเดินเข้าไปได้ยินเสียง
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋า ทำไม
ขายไม่ออกไอ้เหี้ยติดมือ
ติดมือ
<laughs> ไปดูกิจการเมื่อกี้ห้องรับแขกอันนี้ห้องเคลือบแก้วแล้วก็ดูราคาดูราคาดูราคา
อ่าฮะ
นี่ไง มาล้างรถกันได้ ถนน ราชพฤกษ์ นะครับหลุดจากวงเวียนพระราม
อ๋อ
5มุ่งหน้าไปรัตนาธิเบศร์ นะครับท่านถ้าท่านลอดอุโมงค์พระราม 5มามุ่งหน้าทางรัตนาธิเบศร์ออกคู่ขนานแรกเลยท่านจะเจอเราอยู่ในปั๊มแก๊สมึงถ่ายปั๊มแก๊สด้วย
ใส่ปั๊มแก๊สอะไร ป้ายแก๊สชื่อว่าไลโอพี่
แก๊สข้างบนไลโอหมู่บ้านเชี่ย
อ๋อ
ฝากกันด้วยฝากกันด้วยจริงๆไอเรื่องโปรโมทอะไรเงาไม่เกี่ยวหรอกกูจะโปรโมท car care กู
อ๋อเนียน
ช่วงนี้ลูกค้าน้อย ล่าสุดทำลายสถิติไปแล้วนะแถวเนี้ย
ใช้นี่ล้างเท่าไหร่
ทำลายสถิติ car care ทุก car care บนเส้นราชพฤกษ์ไปแล้วนะเมื่อวันซืนอ่ะ
ยังไง
จริงเหรอ
เปิดตั้งแต่9 โมงเช้าปิด1 ทุ่ม
ได้กี่คัน
คันเดียว
โอ้โห
ทำลายสถิติไปแล้วนะครับ
ทั้งหมดเลยนะ
car care อื่นถึงก็ต้องผวากูเลยนะครับเนี่ย ไอชิบหายเปิด9 โมงเช้าถึงทุ่มล้างคันเดียว แล้วคนที่ล้างใครรู้ป่ะ
ใช่
เฮียปอ
เอ้าเหี้ยปออ๋อ
โอ้โห
มาเขาเรียกลองล้างทุกๆอู่เงินเขาเหลือ
ใช่ ช่วงนี้เฮียปอไม่ไหวแล้วด้วย
เอาไป
เหมือนว่าเป็นความดันเหมือนเส้นเลือดในสมองก็แตกอ่ะ
จริงเหรอ
น่าสงสารที่หมายเดินปากเบี้ยวแล้วตอนนี้เฮียปอ
เฮ้ยพี่ก๊อฟพิมพ์มาป่ะ
อะไร
นี่
อ่ะน้ำลายเยอะดิ กูเป็นพิธีกรกูต้องน้ำลายเยอะ เรื่องน้ำลายเนี่ยไว้ใจโก้ เข้าใจป่ะแต่ถ้าเรื่องขับขี่การแข่งขันมึงเป็นแชมป์ประเทศไทยก็ไว้ใจพวกมึงแต่กูบอกว่า ต่อให้พวกมึงขับเนี่ย มันก็ว้าว
อ่า
กูยังเชื่อตรรกะนี้เข้าใจป่ะ
คือจะบอกอธิบายทีว่า
มึงเข้าใจป่ะโปรดิวเซอร์หลบรถนะโปรดิวเซอร์เข้าใจป่ะ
เออ อ่า
เอานี่ไม่ใช่เข้ากล้องเลย คนเรามันต้องมีข้อผิดพลาดป่ะ
ถูกต้อง
ยังไงก็ต้องว้าวป่ะ
คนเราไม่เคยทำอะไรไม่ผิด
ถูกต้อง
อืม
มันก็ต้องมีกูไม่ได้บอกว่ามึงขับทุกรอบว่าวทุกรอบ
เข้าใจ
แต่มึงต้องมี
แต่อย่าเพิ่งนะแต่พี่เบสเนี่ยเขาเป็นนักแข่งพี่ก๊อฟก็เป็นนักแข่ง
แล้วยังไงล่ะ
เอ้า skill เขาก็ต้องมีดิ
ก็กูผิดตรงไหนอะ มันก็รู้ว่าเป็นนักแข่งระดับประเทศลงปก Supra เป็นเบอร์หนึ่งเป็นระดับหัวแถวของประเทศ แต่ก็ต้องมีว่าวเกียร์เข้าใจป่ะ
อือฮึ
คือรถแข่งพวกมึงอาจจะไม่ว่าวไงแต่ถ้ามึงมาขี่รถอย่างกูขี่เนี่ย ก็พวกมึงเข้าใจอะไรยากที่ผายเลยไม่คุยแล้วรำคาญแค่นี้เลิกเลิกเลิกโมโหว่าบ้าแม่
ใช่
แล้ว
ตามสไตล์
มาอีกแล้ว
ตามสไตล์
ใจเย็นๆกันไว้แล้วกัน
เราพาดูล้ออีกแป๊บนึงก่อนดีกว่าไม่รู้กดปิดเดี๋ยวเหวอ
เออ
กดปิดแล้วเหวอ นี่ฮะนี่เราพามาดูรถฮะนี่
อืม
เออ
บางทีบท
ไม่คุยแล้วเลิก
มันนึกจะเลิกมันก็เลิกไม่รู้ยังไง
เออ ต้องโคตรเอาแต่ใจ
มึงขาน ไอ้เหี้ยตากะง่ายๆที่จะไม่เป็นบ้าเหรอ
อืม
ใจเย็น
ไม่ปิดร้านเลย
ไม่ปิดร้านจูงเลย
อ้าว
เลิกไป
โอเคครับท่านผู้ชมแค่นี้นะครับ